นะครับอ่ะมานะครับที่เก่ามุมเดิมเนาะ หลังเลิกงานนะครับ มาแกะกล่องนะครับส่อง พระกันนะครับ ว่าข้างในเป็นพระรุ่นไหนนะครับ รุ่นไหนรุ่นไหนแท้หรือเปล่า นี่นะในกล่องหมดแล้ว ปั๊บ มาแล้ว นะครับเห็นชื่อกล่องก็น่าจะรู้นะครับ อึบ ชนะมารนะครับปี58อันนี้แท้ทันปลุกเสกนะ โอเคนะครับ นี่นะ 3K นะครับ หน้ากากเงินเนาะ 3K หน้ากากเงินเลขโค้ดนะครับ97สวยๆเลยนะ นี่นะมาชมรายละเอียด นะครับเลขโค้ด97กล่องเดิมมีครบนะครับ 3K หน้ากากเงิน จมูกร้อยนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับขอบคุณครับ